สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
Watch My Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ
Watch My Channel
Reaction MV เพลงประกอบซีรีส์เรื่องเขมจิราต้องรอดกับเพลง
เขมจิราต้องรอด
โกดำ
ใช่ ชื่อเพลงว่า
ของสยาโมจ้า
โกดามจ้าสยาโม เป็นผู้ขับร้อง
ใช่ ใช่ ซึ่งเหมือนเราเคยได้ยินมาตอนที่ดูซีรีส์นะแล้วเราก็แบบว่าอุ๊ยใครร้องอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ ใช่ พอจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้รับรู้แล้วว่าเป็นน้องสยาโมนั่นเองนะทุกคน
ใช่ ใช่โอ้ฉัน เอาตรงคือ เซอร์ไพรส์เหมือนกันคือ เรารู้จักสยาโมในฐานะ influ ที่เขาชอบความวินเทจวินเทจอะไรอย่างเงี้ยแต่
อ่า
เอาตรงคือไม่เคยรู้ว่าเขาร้องเพลงเพราะ
อ๋อเอาจริงๆคือเตยอะไม่ได้รู้จักน้องในฐานะแบบ influ อะไรเงี้ยคือไม่รู้เลย เรามาเห็นน้องตอนที่น้องอะได้รับโอกาสไปพาก
ไปพาก
เสียงหนังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบโอ้รู้จักน้องแล้วน้องก็คือพากย์เสียงดีมากทุกคนแบบเออน่ารักมากเลยอะ
อืม อืม ใช่ นี่เราชอบดู แบบเนาะเขาจะเป็นคนชอบความแบบ
วินเท
วินเทจย้อนยุคอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะแบบแต่งตัวอะไรเงี้ยคือรู้จักแบบรู้จักมุมนั้นเนี่ยแต่ว่า
จอ๋อ
เพลงเนี่ยคือว้าวซ่ามากทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่า
อืม
จะเป็นยังไงใน MV นี้นะ
อืม
แต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ฝาก Membership ด้วยนะได้ดูคลิปก่อนใครกันที่พิเศษมากมายรออยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้า
Playlist Exclusive for Member จ้า
และมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจเราด้วยนะครับ
ครับ
ไปดูกันเลยจ้า
โอ้สวยจัง
ถ้าหากความรักของเราที่มีชาตินี้
อืม
สุดดวงใจก็คงเป็นไป ไม่ได้
โห เสียงส้มกังวานมาก
ขอให้เรามีกัน
เพลงนี้เศร้าจัง
และกันแสนนานเรื่อยไป ขาดใจตายยังไงก็รักเพียงคุณ
โอ้โหชุดสวยมาก มีความอินเตอร์มากเลยเนาะลุคของเขาอะ เวลาเขาแต่งไม่เห็นเขาก็แบบว่าน่ารักวินเทจ
ดนตรีเพราะมาก น้องหน้าเหมือนตุ๊กตาอะไรอ่ะ
จริง
โอ้น่ารัก
หรือไม่ควรจะอยู่ หรือไม่ควรจะรัก ล้ำค่าเพียงลมปากมันจะจริงแค่ไหน หรือว่าเราจะออกเดินทางไปไกลแสนไกลปล่อยร่างกายคืนนภาอากาศ โอ้ใจหนอใจ เจ้าเอ๋ยวาสนาข้านี้ ก็ จึงผูกความรักที่มี
อืม
ไว้ด้วยความตายปล่อยร่างกายคืนนภา
น่ารักมาก
อากา
โอ้
ศ ถ้าหากความรักของเราที่มีชาตินี้อาจจะสุดดวงใจก็คงเป็นไปไม่ได้
ฮะ
ขอให้เรามีกันและกันแสนนานเรื่อยไป
น่ารัก เสียงเขาเพราะจังเลยอ่ะ
ขาดใจตายยังไงก็รักเพียงคุณแต่หากวันนี้นั้นจะเป็นวันสุดท้ายแต่ความรักของเราไม่จางลาไกล
จริง
รักนิรันดร์ยังอยู่เล่าขานแสนนานเรื่อยไปขาดใจตายยังไงก็รักเพียงคุณ
อืม ดีมาก
มูดดีเนาะ
จริง
โอ้ใจหนอใจ เจ้าเอ๋ยวาสนาข้านี้ก็ไร จึงผูกความรักที่มีไว้ด้วยความตายปล่อยร่างกายคืนนภา อากาศ ถ้าหากความรักของเราที่มีชาตินี้อาจจะสุดดวงใจก็คงเป็นไปไม่ได้ขอให้เรามีกันและกันแสนนานเรื่อยไปขาดใจตายยังไงก็รักเพียงคุณแต่ถ้าหากวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแต่ความรักของเราไม่จางรักไกล รักนิรันดร์ยังอยู่เล่าขานแสนนานเรื่อยไปขาดใจตายยังไงก็รักเพียงคุณแต่ถ้าหากวันนี้นั้นจะเป็นวันสุดท้ายแต่ความรักของเราไม่จางรักไกล รักนิรันดร์ยังอยู่เล่าขานแสนนานเรื่อยไปขาดใจตายยังไงก็รักเพียงคุณแต่ถ้าหากวันนี้นั้นจะเป็นวันสุดท้าย
ทรมานใจ
แต่ความรักของเราไม่จางรักไกล
เนาะ
รักนิรันดร์ยังอยู่
แต่เพลงเพราะมากเลยอ่ะ
อืม
เล่าขานแสนนานเรื่อยไปขาดใจตายยังไงก็รัก
เหมือนตุ๊กตาเลยเนาะ
จริง
เพียงคุณ
มาแล้วเข็มมาแล้ว
หากวันนี้นั้นจะเป็นวันสุดท้ายแต่ความรักของเราไม่จาง
ว่า 37
ใจ รักนิรันดร์ยังอยู่เล่าขานแสนนานเรื่อยไปหากใจตายยังไงก็รักเพียงคุณ
ทุกคนฟังรอบเดียวคือจะร้องได้แหละเพราะว่าแบบเนื้อเพลงเขาแบบเป็นแบบวน
จริง แบบมันมีการร้องซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ย
ๆ ใช่ แบบฟังแบบสักรอบสองรอบเนี่ยเริ่มแบบงึมงำงึมงำ
ใช่ แล้วทำนองมันติดหูคือทำนองมันมีความเป็นดนตรีไทยเดิมที่
อืม อืม
สมัยใหม่แต่ว่าเราคุ้นหูอะเพราะว่ามันเหมือนมันจะเป็นมีจังหวะที่เราเคยได้ยินบ่อยๆในการซ้ำโน้ตซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วยเนื้อเพลงด้วยโน้ตที่มันจะซ้ำๆวนบ่อยๆมันทำให้รู้สึกว่าติดหูได้ง่ายมากเลยแล้วก็บวกกับ
เออมีความ modern อืม อืม จริง
sound บวกกับดนตรีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันเลยรู้สึกว่ามันเพลินมากแล้วมันไพเราะมากแล้วแบบ
อืม จริงเนื้อเพลงสละสวยมาก
มาสลับแล้วมันดูสนุกมาก
อืมดูเพลิน
ดูเพลินจริงๆ
คือมีแค่แบบอาสยาโมน้องสยาโมคือแบบ กรีดกรายไปมาเหมือนตุ๊กตาเลยอ่ะน่ารักมากแล้วก็มีการตัดสลับกับแบบ
ใช่น่ารักมาก แต่กับเรื่องราวเรื่องราวใน
ซีรีส์
EP นั้นที่มันเหมาะกับเพลงเนี้ยเนาะรู้สึกว่า
อืม
เพราะปกติแล้วทุกคนเวลาที่เราดูซีรีส์ของค่ายเนี่ย
เนาะ อืม
เขาก็พยายามที่จะมีเพลงออกมาให้เข้ากับ
อ่ะ
ช่วงเวลาของซีรีส์หรือว่าเนื้อเรื่องใน EP นั้นๆใช่อย่างอันเนี้ยคือชัดเจนแล้วว่ามันพูดถึงใน
จริง เนาะ ช่วง EP นั้นๆใช่
part อดีตที่ความรักมัน
ดูยังเป็นไปไม่ได
แล้วมันก็
้
แต่ว่ามันก็เป็นความรักที่เราแบบรักกันบริสุทธิ์ใจอะไรอย่างเงี้ย
มีการพรากจากกัน บริสุทธิ์ใจรักกันถึงแม้แบบจะต้องตายจากกันก็ยังจะรักอืม
จากการแต่ยังรักเธออยู่อะไรเงี้ยก็คือมันก็สอดคล้องกับเนื้อเรื่อง
ใช่แล้วเนี่ยคือเอาจริงๆทุกคนตอนแรกอะคือแบบที่เห็นเพลงออกมาคือแบบสยาโมโกดำอะไรอย่างงี้ใช่ปะคือเราอะไม่รู้ว่าโกดำคืออะไร
โกดำ เออ
คือตอนแรกเรานึกว่าชื่อนักร้องอีกคนนึกออกปะว่าแบบสยาโมขีดโกดำแต่ฉันก็ไม่ได้ทันแบบคิดอะไรไง
เออ
เออทำไมถึงไม่คิดว่าแบบมันก็ไม่มีชื่อเพลงสิในเนื้อนึกออกปะ
ใช่
เออแต่แบบคือพอมาฟังอ่ะเราเลยไม่รู้ว่าคำว่าโกดำหมายถึงอะไรอ่ะเป็นตำนานเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เนาะคือมันดูเป็นแบบอยากรู้เลยอะทุกคน
เออ
คือมันดูเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะ
ใช่ ระหว่างที่พี่เตยค้นหาก็บอกว่าอุ๊ยแต่เราชอบเลยนะที่
เออ
พอพูดถึงสยามโมแล้วแบบความน่ารักของเขาอะคือปกติเอาตรงก็คือเวลาที่ตามแบบใน
อืม
TikTok เขาหรือใน
อืม
IG อะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นแบบว่าเป็นไลฟ์สไตล์ที่ในชีวิตประจำวันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่พอเนี้ยได้เห็นแบบโหจัดเต็มแบบเครื่องเพชรชุดฟูฟ่องเหมือนเจ้าหญิงเหมือนตุ๊กตา
อืม อืม น้องเหมือนตุ๊กตามากบวกกับแบบ makeup ทรงผมอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่าน้องแบบมีความแบบบ้องแบวเหมือนตุ๊กตามาก
ใช่ แล้วชอบสีชุดมากคือมันแบบมันเป็นแบบ feel แบบม่วงนมนมอ่ะเหมือนเรากินน้ำอัญชันแล้วใส่นมอะ <laughs> เนาะมันแบบมันมีแบบความนมนมความม่วงความม่วงม่วงที่แบบว่าละมุนละมุนอะไรอย่างเงี้ยเธอน่ารักมาก
อืมอืม อืมอืม อืม
และแบบจังหวะที่เขาแบบ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
เป็นตำนานจริงๆด้วยทุกคน
อ่า
คือเหมือนโกดำแล้วก็อ่านว่าครูอะไรพี่เต้ย
ครูกิ๋ว
ครูกิ๋วแห่งสะพานรักสารสิน
อ่า
อ่า
อ๋ออ๋อก็คือเรื่องของสะพานสารสินที่เขา
อ่า เป็นตำนาน
ที่เขากระโดดน้ำอ่าโอเคโอเค
กระโดดสะพา น
โอเค
ประมาณนี้ทุกคนออกเป็นความแบบนั่นแหละเป็นความรัก
ตำนาน ก็คืออาจจะ refer ว่า
อ่า
เป็นคนนี้ก็คือเป็นตำนานรักที่แบบรักกันไปตราบนานอะไรอย่างนี้
ใช่ feel แบบว่า ถึงแม้ว่าแบบจะต้องแบบจากกันอะไรเงี้ยแต่ยังไงก็ยังรักกันแนวนี้
จากการแต่ก็ยังรักอยู่อ๋อ โอเคอันเนี้ยแต่ว่าถ้าเกิดถามว่าสารสินนะรู้จัก
มีความ relate อ๋อคือพี่เต้ยรู้จักตำนานนี้
ใช่แต่ว่ารู้จักตำนานนี้แต่ว่าไม่รู้ว่าชื่อบุคคล
เป็นใคร
ที่อยู่ในตำนานเนี้ยเป็นใครโอเคโอเค
เออ อ่า เลิศ
เลิศนะ
มีความแบบ
แบบที่มาที่ไป
ความเกี่ยวข้อง
อะไรอย่างเงี้ยโอเค ถ้าเกิดสมมติว่าคนที่รู้จักก็คือจะ get เลยเงี้ยแต่อย่างเงี้ยพออย่างเงี้ยคือ get แล้ว
อืม
เนาะ
อ๋อหรือว่าอันนี้คือเป็นเพลงที่เอากลับมาแบบ recover หรือเปล่า
หรอ
ไม่แน่ใจเพราะว่า วสันต์17
อ่ะลองกดเข้าไปฟังสิ
ว่าเขาเป็น
ว่าเป็น cover หรือเปล่า
อ้าวแหมอันนี้เป็นแบบไม่ได้แบบว่าอันนั้นไงทุกคนเอ็นดูอ่ะ ฮือ
เดี๋ยวสักครู่นะทุกคนแต่ถ้าเกิดใช่ก็คือใช่
เดี๋ยวลองฟัง
ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่เพราะเราสไตล์เราก็
ขอโทษทุกคนด้วยที่แบบไม่ได้แบบ
อ่า cover
ก็คือ feel แบบเป็น cover อีกครั้งเอากลับมาแบบรีเมคใหม่
เอามากับ cover อ่า
ทำดนตรีทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่น่าใช่แหละเพราะ
แนวนี้เนาะเพราะว่าเหมือนแบบในที่เราลอง
อ่า
search ข้อมูลดูแบบเราเห็นว่ามีเพลงชื่อนี้อยู่แล้วแล้วก็เป็นวสันต์ศิลปินคือวสันต์17ซึ่งตะเกียเป็น compose เนื้อเพลงอะไรตอนท้ายที่เราเห็นขึ้นเป็นคุณวสันต์17อยู่
อ่าเออใช่ อ๋อโอเคก็คือน่าจะเพลงเก่ามา cover ใหม่
แบบมีความแบบ
เป็น new version ทันสมัยมากขึ้นแล้วก็เป็นผ่านมุมมองของผู้หญิงมาผ่านเนื้อเขาเป็นผู้ชายไง
ใช
อ่า
่ มีอยู่วันหนึ่งเตยถ่ายทวิตเตอร์เจอเหมือนคนแบบเล่าถึง
โอเค
คือมีจริงๆนะ เล่าถึงเนี่ยแหละ
อ่าโอเค
ตำนานรัก
โอเค อ่ะนะทุกคนนะก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่เพราะมากค่ะ
เลิศ เย่ เราแบบได้นักร้องเสียงดีมาแบบมาร้อง
ใช่ จริง
สาวน้อยหัวใจวินเทจจริงด้วยน้องสยาโม
ใช่
เป็น influ แล้วแบบเสียงเลิศมากค่ะลูก
เลิศ
จริงเสียงดีมากแล้วก็ เออดีใจเนอะที่แบบได้เห็นผลงานแบบใหม่ๆจากคนใหม่ๆได้เข้ามาแบบร่วมงานกันแล้วก็เป็นที่รู้จักไปพร้อมๆกัน
ใช่ ใช่เนาะ จริงจริงเนี่ยเราก็ได้รู้จักสยามโมในฐานะที่
เป็นนักร้อง
เป็นนักร้องจริงๆเขาอาจจะร้องมาเยอะแต่เราอาจจะไม่ได้เคยฟังเรารู้จักในฐานะที่แบบเขาแต่งตัววินเทจ
อ่าใช่ เออพี่เต้ยรู้จักในฐานะวินเทจเรารู้จักน้องตอนที่น้องได้พากย์หนัง เลิศมากตอนนี้น้องเป็นนักร้องแล้วทุกคนเรารู้สึกว่าน้องเสียงเพราะมากเสียงดีมากแล้วก็เข้ากับดนตรีเนาะมันดูมีความแบบ
นะทุกคน ใช่ ดนตรี จริง
ไทยเดิมนิดๆแล้วก็แบบ
ตัดภาพซีรีส์มาก็คือเขมิกาเขมจิรา
สวย เออ
พ่อครูในอดีต
น่ารักมาก จริง
หล่อมาก
จริงเนี่ยอยากดู EP ต่อไปแล้วทุกคนนะ
ใช่ นะทุกคนเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะเอ้ยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย